บอยศิริชัยผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยได้ออกมาเผยเคล็ดลับดีๆในการเป็นหมอลำและทำแบบนี้แล้วจะประสบความสำเร็จได้จริง และยังได้พูดถึงน้องกาฟิลหมอลำใจเกินร้อยไว้แบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับบอสบอยศิริชัยผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อยนะคะที่ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้บริหารหมอลำที่มีทัศนคติดีและนำพาวงหมอลำใจเกินร้อยนะคะเข้าสู่ปีที่ 9 อย่างสวยงามค่ะ คือโชว์อลังการในทุกๆปีแล้วก็เจ้าภาพที่เคยได้ว่าจ้างก็กลับมาจ้างอีกแล้วก็ผู้จัดเอ่ยนะคะที่ ได้จัดคณะหมอลำใจเกินร้อยไปปิดวิกเนี่ยก็โอ้โหได้กระแสตอบรับดีได้กำไรไม่มีขาดทุนนะคะเพราะว่าการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยบอสบอยศิริชัยเนี่ยจะใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างที่เราเคยเห็นก็คือเรื่องการแต่งหน้าของแดนเซอร์ที่ไม่เป๊ะไม่ปังเนี่ยพ่อไม่อยากให้ขึ้นกลัวคนดูแบบเขาดูแล้วเขาไม่ อินอ่ะมันไม่สวย ฉะนั้นแล้วก็ต้องพร้อมเพรียงนะคะไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าในการเต้นแล้วก็ด้วยหน้าตาการแต่งหน้าชุดเชิ้ตอะไรก็คือให้ครบองค์ มันถึงจะสวยงามอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการใส่ใจของผู้บริหารเนาะค่ะแล้วทีนี้บอสบอยศิริชัยเองก็อย่างที่เราได้ติดตามมาตั้งแต่เริ่มติดตามหมอลำมาเนี่ยคือแกเป็นคนที่ พูดไพเราะนะคะคุณบอยเนี่ยพูดเพราะไม่พูดคำหยาบแล้วก็จะเป็นหมอลำที่วางตัวดีมากๆวางตัวดีมากๆแล้วก็ทัศนคติในการใช้ชีวิตในการทำงานของเธอเนี่ยก็โอ้โหก็คือดีมากๆเลยและล่าสุดนะคะคุณบอยศิริชัยนะคะได้ออกมาเผยเคล็ดลับ กว่าจะเป็นบอยศิริชัยทุกวันนี้ ต้องทำ แบบไหนบ้างนะคะคุณบอยก็ลงในช่องของหมอลำใจเกินร้อยนะคะเป็นช่องนี้นะคะช่องหลักเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็111นะคะเป็นช่องนี้เลย บ้านตองหนึ่งนะคะ แล้วในคลิปนี้บอสบอยก็มาแบบมีสาระด้วยนะทุกคน ขออนุญาตเปิดคลิปสักหน่อยนะคะคุณบอยนะคะ นี่ค่ะ
สิมีสาระในจักหน่อยสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
การเป็นหมอลำเนี่ย ทุกคนที่มาอยู่ในวงใจเกินร้อย ผมสิปลูกฝังถึง ความกตัญญูและการ แสดงออกถึงความฮักและก็ศรัทธา
ค่ะ
ครับเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่ ศรัทธานี่คือความเชื่อ
ค่ะ
คันเฮาอยากประสบความสำเร็จเฮาต้องมีความเชื่อ
ค่ะ
ว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันดีเฮาเฮ็ดแล้วมันได้
ค่ะ
ลูกๆแต่ละคนที่มาอยู่วงใจเกินร้อยเนี่ยผมสิปลูกฝังเรื่องความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ความกตัญญู
ค่ะ ค่ะ
มันบ่รู้ดอกว่าความกตัญญูแล้วมันสิได้ดีบ่แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ พวกเขา ต้องเฮ็ด
ค่ะ
นะ ทุกคนที่มีส่วนในเส้นทางของเฮานี่คือผู้มีพระคุณ นะครับ
ค่ะ
แม่นบอ ยกย่องเชิดชูก็อย่าลบหลู่นะคือจังลูกกาฟิลนะครับเพิ่น
ค่ะ ลูกกาฟิล
มาอยู่กับเพิ่งครบรอบ1 ปีเนาะประสบความสำเร็จก็มีพี่น้องแฟนคลับ FC พี่ๆแม่ๆเพิ่นได้ฮักเมตตาสงสาร
โอ้ ค่ะ
ซึ่งผมก็พยายามที่จะบอกลูกว่าอย่าลืมเจ้าของเด้อเฮามาจังใดเฮาก็ต้องสำนึกถึงในมือแรกเฮามานะครับ
ค่ะ
การมาของเฮาความหวังความฝันหรือปณิธานที่มันอยู่ในใจเฮามาต้องการหยังเฮาต้อง
ค่ะ
ระลึกถึงอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
มื้อนี้เฮาอย่าเพึ่งมองตัวเองว่าเฮาสำเร็จแล้วเฮาอย่าเพึ่งมองว่าเฮาได้ดีแล้ว เพราะว่า
ค่ะ
มือข้างหน้ามันยังอีกยาวไกลเฮาจะต้องเจออีหยังอีกมากมายโดยเฉพาะเส้นทางสายนี้มันบ่ได้โห้ยโดยกลีบกุหลาบ
ค่ะ
นะครับ มันก็มีทั้งดีทั้งง่ายปะปนกันไป
อืม ค่ะ
แต่ขณะใจเฮาบ่ยึดมั่นในความกตัญญูความเชื่อความศรัทธาในการเฮ็ดสิ่งดีๆ เนี่ยเฮาก็สิอาจสิ ใจแตกหรืออาจสิหลงทางก็ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เห็นหลาย ๆ คน แล้วเพื่อนฝูง หรือลูกๆที่มาอยู่ในวงแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะก็ไปฟังคลิปเต็มได้ที่ช่องของหมอลำใจเกินร้อยบ้านตองหนึ่งนะคะซึ่ง บอสบอยเองนะคะก็ได้สอนไว้ดีมากๆเลยในคลิปนี้บอกว่ามีสาระมากจริงๆนะคะไม่แปลกใจเลยว่าทำไม น้องกาฟิลนะคะที่ครบรอบ1 ปีแล้วนะที่มาใช้นามสกุลหมอลำใจเกินร้อยถึง ได้มีแฟนคลับ FC ที่รักและติดตามเยอะแยะมากมายแล้วก็ถือได้ว่าหมอลำ1 ปีเนี่ยประสบความสำเร็จนะในการทำงานแล้วก็ในฐานแฟนคลับที่น้องมีแฟนคลับ FC เนาะเห็นไหมล่าสุดน้องก็ซื้อรถแฟนคลับซื้อรถให้ ดูซิโดนแบบ คือเราอะมองเห็นแววเด็กคนนี้เหมือนที่คุณบอยมองเห็นแล้วว่าเหมือนเห็นตัวเองคุณบอยศิริชัยจะพูดเสมอว่าเห็นกาฟิลเหมือนเห็นตัวเองที่ ตอนตัวเองเป็นเด็กแล้วก็ได้มาเดินสายทางสายหมอลำเนี่ยก็ได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เช่นกันฉะนั้นแล้วคุณบอยนะวันที่มี วงเป็นของตัวเองแล้วก็เคยได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณบอยเองก็อยากจะให้โอกาสกับเด็กๆได้เปิดประสบการณ์แล้วก็ได้มายืนอยู่บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยและน้องกาฟิลก็โอ้โหเป็นเด็กดีมากเชื่อฟังพ่อบอยจนได้ดิบได้ดีอย่างทุกวันนี้มีแฟนคลับ FC ที่รักและติดตามมากมายนะคะไปทำการแสดงที่ไหนเนี่ยมาลัยไม่ขาดเห็นเลยเห็นเลยเห็นเลยทุกครั้งนะคะแล้วน้องกาฟิลเองนะคะพอ ครบรอบ1 ปีนะคะน้องเองก็ มาขอขมาพ่อบอยนะคะก็เรียกว่ามาไหว้พ่อบอยแหละครบรอบ1 ปีนะคะแจ้งเกิดพระโอรสน้อยกาฟิลลูกชายน้องกาฟิลเนี่ยก็มาขอขมาพ่อบอยพ่อบอยก็ให้พรกับลูกชายไปนะคะเรียกว่าเป็นบรรยากาศสุดอบอุ่นถ้าเราเป็นน้องกาฟิลเองเราก็โอ้โหถ้าไม่มีพ่อบอยก็ไม่มีวันนี้จริงๆนะคะนี่น้องก็ได้ไปขอขมาพ่อบอยนะคะพ่อบอยก็ให้พร
นอกเหนือจาก แฟนคลับ FC มันสนับสนุนเป็นสิ่งเป็นของเป็นเงินเป็นทองแล้วลูกก็คงได้ วิชาได้ความ อดทน ได้ ความคิด ได้ต่อสู้ได้พิสูจน์ตัวเองนะ1 ปีผ่านไป อันนี้มันคือคุณค่าที่มันประเมินบ่ได้ เพราะว่ามันประเมินบ่ได้มันบ่คือเงินคือทองเด้ ที่จังแม่ๆพี่ๆเพิ่นเฮ็ดมาลัยให้แต่ละมื้อ
ค่ะจริง จริงๆค่ะ
เฮาก็ยังรู้ว่าเฮาได้จักบาทนะเพิ่นซื้อสิ่งซื้อของให้เฮายังรู้มูลค่าแต่ว่าสิ่งที่มันประเมินมูลค่าบ่ได้ก็คือโอกาส
ค่ะ
คือการที่เฮาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วก็ได้แนวคิดได้วิธีการต่างๆในการดำเนินชีวิตก็ขอให้บักหลา
โอกาส โอกาสนะคะ
มีความสุขความเจริญ พี่น้อง FC พ่อๆแม่ๆเมตตาเอ็นดูสนับสนุน
ค่ะ
support ในทุกๆความเคลื่อนไหวของบักหลามีเพลงมีกลอนลำมีอันใดก็ตามนะครับนี่สิพาเพิ่นไป
ค่ะ
cover ของบริษัทท็อปไลน์พ่อบ่ทันบอก
อา
เพลง หลานสาวเจ้าภาพแต่ว่าสิเฮ็ดเป็นเวอร์ชันใหม่
ดีใจด้วย อ้อค่ะ
ลิขสิทธิ์แท้จากบริษัทเลย
อืม ดีใจด้วยนะคะน้องกาฟิล
นะครับ ของเอาคักๆเด้อลูก ครับ
อืมพ่อบอยเอ็นดู
สิเว้าหยังบ่
ครับ ขอบคุณพ่อนะครับที่ ให้เด็กน้อยผู้หนึ่ง มายืนบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยผมน้ำตาสิออก
โอ้ย
ขอบคุณพ่อหลายๆ
สิให้พี่น้อง
บ่เป็นหยัง ของตั้งใจเอาให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป
โอ้ยตามน้องกาฟิลอ่ะ
เฮาไปข้างหน้ามันเฮาบ่รู้อยู่ว่าอนาคตเฮาสิเป็นจั่งใดแต่ว่า
ใครอยากชมคลิปเต็มๆนะคะไปชมได้ที่ช่องหมอลำใจเกินร้อยได้เลยนะคะ
เฮาต้องทำ
เพราะว่า <laughs> มันจะอดร้องไห้ตามน้องกาฟิลไม่ได้ เพราะว่า เอาจริงๆ ถ้าไม่มี บอสบอยศิริชัย ถ้าไม่มีพ่อบอยเนาะก็ไม่มีน้องกาฟิลในวันนี้ แล้วพ่อบอยเองก็ผลักดันน้องกาฟิลเพราะว่าน้องกาฟิลเป็นเด็กดี เป็นเด็กขยัน แล้วก็มีพรสวรรค์ในการร้องการรำแล้วน้องกาฟิลเองก็ทำได้ดีหนังพี่น้อง พูดยังไม่ น้องกาฟิลอ่ะคือทำทุกตำแหน่งจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ คือพ่อบอยมอบหมายงานอะไรให้ทำหมด แสดงนะคะ ในลำเรื่องก็ได้โชว์ก็ได้โอ้โห ค่ะ แล้วก็น้องกาฟิลเองนะคะพ่อบอยเองก็ตอนนี้เตรียมนะคะที่จะ cover นะคะ ให้น้องเนี่ยไป cover เพลง ซึ่งจะทำเป็นแบบเวอร์ชันใหม่ลิขสิทธิ์ของแท้โอ้โหเรียกได้ว่าน้องกาฟิลนะคะ ได้รับโอกาสดีๆจากพ่อบอยอีกแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ตามที่บอสบอยได้บอกเลยค่ะว่า ความกตัญญูนะคะ ความศรัทธา ก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ถึงแม้ว่ามันจะอาจ จะยังไม่สำเร็จเห็นทันตาแต่เชื่อว่าการที่ เรานะคะรู้จักบุญคุณคนแล้วก็เราศรัทธาในอาชีพเนี้ยค่ะ เราก็จะสามารถที่จะเติบโตไปกับเส้นทางสายอาชีพนี้ได้ แล้วก็อย่าลืมคนที่ให้โอกาสนะคะ เพราะว่าโอกาสนะคะมีค่ามากกว่าเงินทอง เพราะมันประเมินค่าไม่ได้ค่ะ